มีใครทำมากกว่าหนึ่งงานบ้างคะ การที่ยุคนี้เราจำเป็นต้องทำทั้งงานหลักงานรองงานเสริม บอกปัญหาอะไรในสังคมบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกแน่นอนว่าเป็นเรื่องเงินไม่พอใช้ แม้ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำจะปรับตัวสูงขึ้นมาแล้วนิดนึง แต่ว่าข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสอง กลับพบว่าค่าจ้างแรงงานปรับตัวสูงขึ้น แต่ค่าจ้างแท้จริงหรือว่าอำนาจการซื้อของเรากลับหดตัว นั่นหมายความว่ารายได้เราเพิ่มไม่ทันค่าใช้จ่ายที่วิ่งแซงไปไกลแล้ว หลายคนก็เลยบอกว่าเงินไม่พอใช้ หรือต่อให้พอใช้ก็ยังกังวลเรื่องเงินเก็บหลังวัยเกษียณ เพราะรัฐสวัสดิการไม่ได้ครอบคลุม หรือถ้าอยากมีคุณภาพชีวิตดีๆในประเทศนี้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม อย่างเช่นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราต้องซื้อแมสซื้อเครื่องกรองอากาศกันเอง และต่อมาคือเรื่องความเจริญที่กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพ รายงานในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าประกาศรับสมัครงานกว่า หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คืองานในกรุงเทพและปริมณฑล ทีนี้พอคนต่างจังหวัดย้ายมาทำงานในกรุงเทพก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมโดยเฉพาะที่อยู่อาศัย ยิ่งอยู่คนเดียวก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องค่าครองชีพสูงๆในกรุงเทพอีกต่างหาก ดังนั้นการสร้างตัวด้วยงานงานเดียวก็อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป นอกจากนี้การทำงานเสริมยังสะท้อนปัญหาที่อยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำพอต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เงินเดือนที่เท่ากันเลยไม่ได้หมายความว่าจะใช้ชีวิตแบบเดียวกันได้ บางคนก็เลยต้องทำงานที่ สอง สาม สี่ ห้า เพื่อให้สามารถลืมตาอ้าปากได้ หรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้ แต่เราไม่ได้บอกว่าการทำงานเสริมเป็นเรื่องผิด เพียงแต่งานเสริมเนี่ยควรจะเป็นทางเลือกมากกว่าความจำเป็น เพราะถ้าเป็นทางเลือกนั่นหมายความว่าเรามีแรงจูงใจออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ไปพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเป็นความจำเป็นนั่นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างกำลังถูกผลักมาให้แก้ไขที่ตัวบุคคลอยู่ก็เป็นได้